สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายหลาน Chanel สิมาอัดคลิปเว้าอดีตเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ เป็นไปเป็นมาจั่งใด โอ้ ใส่แว่นตา คือสิบ่เห็น เป็นไปเป็นมาจั่งใดถึงได้มาอยู่สวีเดนเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดคือได้มาอยู่สวีเดน คือได้ผัวฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดิมเริ่มต้นเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือประวัติเด้อจ้ะเด้อ ประวัติ เฮ้อ อดีต <laughs> อดีต ผู้ใดสิว่าจั่งใด ผู้ใดสิด่ามาก็ด่ามา มาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อดีตสิเว้าเรื่องอดีตให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ เสียงเด็กน้อยมันเฮ็ดอันนี้ อดีตตั้งแต่อันเริ่มแรกเลยก็อยู่บ้านเฮาล่ะเนาะจ้ะ ก็ได้ผัวคนไทยคือกันนี่ล่ะ ผัวคนไทย เพิ่นก็ดีอยู่ คนดีก็อายุก็บ่ยืนเนาะจ้ะเนาะ พ่อของเด็กน้อย ก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯนำกันล่ะจ้ะ เพิ่นก็ไปขับวินแหน่กับเลี้ยงกุ้งเนาะจ้ะ อยู่มหาชัยเมืองใหม่ กรุงเทพฯนั่นล่ะ สมัยตะกี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นสาวโรงงาน บัดนี้อันผัวตาย ผัวไปซอยเหลือคน แล้วรถมันคว่ำ คว่ำมาทับเพิ่น เพิ่นก็เลยตาย เพิ่นตาย เจ้าของก็เลี้ยงลูกสามคนเนาะจ้ะ ลูกสามคน บัดนี้ก็ โอ้ย จะคิดจั่งใดแหล้ว ลูกก็นอน ลูกก็ไปโรงเรียนอยู่ ลูกก็บ่ทันได้ใหญ่ เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะจ้ะ ตั้งแต่อายุ 30 พู้น แต่อายุ 30 35 เจ้าของ 35 เบญจเพสพอดี ผัวตาย บัดนี้ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วหยังแล้วเบิดแล้วทุกอย่าง เฮ็ดแล้วเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เลย เอ้ย สิเลี้ยงลูกจั่งใดน้อ ผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คืออดีตเด้อจ้ะเด้อ ซุมื้อนี้คือปัจจุบัน สิเว้าให้ฟัง เว้าเรื่องประวัติเจ้าของนี่มันยาวแท้ๆเด้อจ้ะ บ่เว้าเรื่องของคนอื่นดอก สิเว้าเรื่องของเจ้าของนี่แหละ บัดนี้อันก็มาอยู่บ้าน ก็ขนครัวมาอยู่บ้าน เฮ็ดมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาเพิ่นแล้วก็หยังแล้วก็อยู่บ้าน โอ้ย สิไปหารับจ้างไสน้อวะ เจ้าของกับลูกก็ไปโรงเรียนซุมื้อต้องใช้จ่าย เลี้ยงลูกผู้เดียว ก็เลยหมู่ก็เลยชวนไปภูเก็ตว่าสิมาอยู่เฮ็ดหยังว่าซั่นสิมาอยู่เฮ็ดหยังไปหาเบิ่งเพียมันนี่เพียอนาคตเจ้าของไปข้างหน้าเอาผัวไทยก็พอส่ำนั้นล่ะหมู่ว่าจั่งซี้เออไปก็ไปซั่นก็เลยไปนำเขาเจ้า ไปก็ไปพ้อหมู่เด็กน้อยที่อยู่บ้านเดียวกันล่ะเนาะจ้ะเนาะเขาไปอยู่ก่อนแล้ว เขาก็วัยรุ่นเนาะจ้ะเขาก็โอ้ยสบายแล้วเขาปะก็ว่าเจ้าของก็โอ้ยเฮ็ดอยู่บ่ได้เด้อจั่งซี้เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดงานบาร์บ่เป็นอันนี้ก็เลยไปฝากร้านอาหารเขาพาไปสมัครร้านอาหารก็ไปอยู่ร้านอาหารนำเขาเจ้าล่ะจ้ะไปเสิร์ฟไปนี่ภาษาก็บ่ได้เด้อจ้ะภาษาอังกฤษอิหยังก็บ่ได้ก็เลยไปเสิร์ฟนำเพิ่นเนาะจ้ะร้านบ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกเนาะจ้ะเนาะไปเสิร์ฟนำเพิ่นเสิร์ฟอยู่ได้จักเดือนหนึ่งนี่ล่ะอันหมู่ที่เสิร์ฟอยู่หั่นล่ะคนนั้นสตึกบุรีรัมย์สตึกนำกันนั่นล่ะเพิ่นก็เลยอันได้ผัวอันฝรั่งนั่นล่ะผัวอังกฤษเพิ่นว่าเพิ่นออกจากงานนี่เพิ่นสิไปเปิดร้านอาหารเขาเซ้งร้านบาร์เบียร์ที่ว่านี่เขาก็เลยชวนบอกว่าเจ้าไปเฮ็ดนำข้อยเจ้าอยู่แต่ข้างในก็ได้รับแขกรับหยังให้หมู่เด็กน้อยมันอันนี่เอาถ้าเจ้าสิเฮ็ดข้อยสิให้เจ้าอันเงินเดือนดอกเขาว่าจั่งซี้เออก็เลยเอาก็เลยไปนำเขาเจ้าไปอยู่ก็ไปขายของคือว่าเป็นแคชเชียร์ล่ะเนาะจ้ะเนาะภาษาก็บ่ได้ดอกเขานั่นล่ะเขาเป็นคนสอนเขาวัยรุ่นอยู่เขาก็เป็นคนสอนเขาก็สอนเขาก็นี่ก็เอิ้นแขกเข้าร้านเข้าหยังเนาะจ้ะเนาะก็ดีอยู่ดอกหมู่ก็ได้เขาก็ยังอายุน้อยแต่เขาก็มีบ้านเช่าบ้านหยังก็ให้เราไปอยู่นำข้าวเราก็หาซื้อกินเองก็ยังดีก็เฮ็ดนำเขาเจ้านั่นล่ะเกือบปีละจ้ะเกือบปีพู้นล่ะจั่งอั่นพ้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่บ่แม่นพ่อใหญ่อยู่ซุมื้อเด้อจ้ะเด้อผัวฝรั่งบ่แม่นว่ามีคนเดียวเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ผัวฝรั่งบ่แม่นมีคนเดียวเด้อ <laughs> ก็เลยไปพ้ออันพ่อใหญ่ล่ะเพิ่นก็มาก็เลยบอกเพิ่นว่าโอ้ยข้อยไปไสนำหมู่เจ้าบ่ได้ดอกแต่หมู่เจ้าอั่นมักเจ้าฮักข้อยก็เจ้าก็อั่นถ้าข้อยพู้นล่ะตี 2ปิดร้านพู้นล่ะข้อยเฮ็ดงานให้เขาเจ้าข้อยเฮ็ดงานกินเงินเดือนเพิ่นก็ว่าเออบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็สิรอเพิ่นว่าเพิ่นมัก รอก็รอจนตี 2ละเจ้าสิไปเที่ยวทางใดก่อนก็สะแล้วแต่เจ้าละเจ้าจั่งค่อยมา นี่ถ้าเจ้าอันมักเจ้าฮักข่อยก็ได้ซั่นดอกว่า บัดนี้ก็มาเนาะฝรั่งได้ตี 2เขาสิมาอันถ่าเอานี่เนาะเขาก็ไปหาเอาหมู่เด็กน้อยพู้นแหล้ว ไผเขาสิมาเอาผู้เฒ่าเนาะตอนนั้นก็36แล้ว36 37แล้วเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็อัน ก็มีพ่อใหญ่ อยู่เนี่ยแต่กี้อยู่นี่ช้อปปิ้ง มีพ่อใหญ่นี่ช้อปปิ้ง เดี๋ยวฟังเว้าไปก็ยาวเด้อจ้ะเด้อปานละครหมุนเด้อจ้ะเด้อ ปานละคร นั่นละเพิ่นไปเห็นเพิ่นก็เลยว่าเออ อัน ข่อยมักเจ้านะมักได้ข่อยก็ไปนำเจ้าบ่ได้ดอกข่อยยังเฮ็ดงานนี่อยู่ข่อยต้องเลี้ยงลูกข่อย ลูกข่อยต้องไปโรงเรียนพ่อก็บ่มีพ่อก็ตายก็เว้าให้เขาฟังล่ะเนาะจ้ะเนาะเว้าให้ฟังว่า เออเฮาเป็นจั่งใดมาจั่งใดอิหยังจั่งใดเว้ารายละเอียดรับได้ก็รับรับบ่ได้ก็บ่ต้องรับจั่งซี้นะจ้ะ เขาก็ว่าเออเป็นหยังดอกจั่งซั้นเจ้าเซาเฮ็ดงานเด้อเข้าไป2 อาทิตย์ เจ้าเซาเฮ็ดงานเด้อข้อยสิให้เจ้าออกจากงาน ถ้าเจ้าให้ข้อยออกจากงานเจ้าสิส่งเสียข้อยบ่เจ้าสิอันนี้ข้อยบ่ข้อยล่ะข้อยก็อัน ยังแต่มีลูกไปโรงเรียนอยู่ข้อยว่าจั่งซี้ แล้วเพิ่นก็รับปากเออเพิ่นก็เลยเว้ากับหมู่ที่อันเจ้าของร้านล่ะเพิ่นก็เลยให้เงินเขา10,000ให้เงินเจ้าของร้านให้นี่ออกมาไปอยู่บ้าน จากนี้เดี๋ยวก็สิได้อัน ให้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ดหยังจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยเออว่าเออตกลงเออลองเบิ่งก่อนนะว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้ก็ นั่นล่ะจ้ะก็เลยลองความลองนั่นล่ะ จ้ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะสิเว้าฟังประวัตินี่ยาวยิบเลย ว่าผัวฝรั่งมันเป็นจั่งใดอันนิสัยฝรั่งมันเป็นจั่งใดอยู่มาจากนี่มันเป็นจั่งใด ตั้งแต่มาอยู่นี่ ก็14 ปี15 ปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ ว่ารู้จักว่านิสัยฝรั่งมันเป็นจั่งใด จ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ล่ะจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะจ้ะหวัดดีจ้ะ